สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ย เมืองบั้งไฟครับเป็นประจำกับมวยเด็ด ป.หนุ่ยนะครับวิเคราะห์วิจารณ์ครับวันนี้เจอที่ช่อง7สีทีวีเพื่อคุณนะครับก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่14 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับจัดไปให้เสียนะครับเป็นวันวาเลนไทน์นะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันวาเลนไทน์คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาครับรวยรวยเฮงเฮงนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือ 5G Bet 11 เว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ 5G Bet 11 นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่ 1 ในรายการมวยไทย7สีประจำวันนี้กันเลยนะครับคู่ที่ 1 เป็นการชิงที่ 3 นะครับ มวยรอบปูนเสือครั้งที่ 20 นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงนะครับวันนี้เจอทางด้านฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์หรือกบภูเขาครูต้อมบัวขาวนักชกจากเมืองร้อยเอ็ดวันนี้เจอนักชกจากนครศรีธรรมราชชกกันที่พิกัด 122 ปอนด์นะครับ เมื่อเช้านี้นะครับทางด้านเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงนะครับชั่งน้ำหนักได้ 122 เท่าพิกัดพอดีส่วนฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับชั่งได้ 123.5 ลดไป 1.5 ครับลดน้ำหนักไป 1.5 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้าน เพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงกันบ้างนะครับก็เพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงนี่ก็ ไปชนะน็อก ปราบพิภพเอราวัณเมื่อที่ 2 สิงหาคม 2563 ที่วิกหมอชิดแล้วก็แพ้น็อกปราบพิภพ เอราวัณ ครับก็ผัดแพ้ชนะมาแล้วก็มาชนะคะแนนเพชรพลังชัยสพจน์กิจชัยเมื่อวันที่ 6 กันยายน 2563 ที่วิกหมอชิดแล้วก็ล่าสุดมาชนะคะแนนโรโบทผู้กองหยัดบางบานนะครับที่วิกหมอชิด แล้วก็มาชนะคะแนนฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์ครับเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2563 ที่วิกหมอชิดแล้วก็แพ้คะแนนฉลามเสือในยกเอท่าศาลาครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์หรือกบภูเขาครูต้อมบัวขาวกันบ้างนะครับก็ไปชนะน็อก เป็นหนึ่งอำนาจมวยไทยในยกที่ 4 เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2563 ที่หมอชิดชนะคะแนนลูกครูอินดาบรันสารคามเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2563 ที่วิกหมอชิดแล้วก็ชนะน็อกมังกรหยกทีเอ็นมวยไทยในยกที่ 4 เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2563 ที่วิกหมอชิดแล้วก็มาชนะคะแนนพันสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2563 ที่วิกหมอชิด แล้วก็แพ้คะแนนเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2563 ที่วิกหมอชิด แล้วก็ชนะคะแนนพันสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 2563 ที่วิกหมอชิด ล่าสุดแพ้คะแนนป่าพิภพเอราวัณเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2563 ที่วิกหมอชิดครับเนี่ยคือฟอร์มหลังของทางด้านฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงนะครับเป็นมวยเข่าเคยชนะมาเปิดเกมสาดแข้งล็อกในเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงแล้วก็วันนี้ได้ใหญ่ได้ลอยครับผมมองว่าอาศัยความใหญ่เป็นประโยชน์นะครับคู่ที่1ในรายการผมออกไปที่ทางด้านเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงนะครับแล้วมาต่อคู่ที่2ในรายการนะครับคู่ที่2ในรายการเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรสังวานสอกาแฟมวยไทยหรือสอสมานกาเมนนะครับนักชกจากบุรีรัมย์วันนี้เจอทางด้าน เพชรนำโชคสจต้งปาจีนหรือเพชรนำโชคออสตึกแดงครับหรือสจารุวรรณนะครับชกกันที่พิกัด113 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้เพชรสังวานสอกาแฟมวยไทยชั่งน้ำหนักได้ 113.7 ลดไป 0.7 นะครับส่วนทางด้านเพชรนำโชคขาดไป 0.4 นะครับชั่งน้ำหนักได้ 112.6 ครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทั้งคู่นะครับเดี๋ยวตามไปเลยครับมาดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรสังวานสอกาแฟมวยไทยหรือสสมานกาเมนหรือปาทองหรือภัทรภูมิปอพีรพัฒน์นะครับนักชกจากบุรีรัมย์เป็นมวยสูงยาวเข่าดีครับก็ฟอร์มหลังนะครับก็ไปแพ้คะแนนอาริฟสอเดพันธ์เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2563 ที่จังหวัดนนทบุรีแพ้คะแนนยอดมนุษย์นายกเอทัศลาวันที่ 5 กันยายน 2563 ที่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็มาชนะน็อกยอดมนุษย์นายกเอทัศลาเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2563 ที่วิกหมอชิดช่อง7สีแล้วก็มาชนะน็อกเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2563 ที่ลุมพินีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้าน มวยเพชรสังวานสอกาแฟมวยไทยหรือ สอสมานกาเมนนะครับก็มี เสียสมานบุญยอนะครับสนับสนุนแล้วก็บำรุงดีบำรุงถึงนะครับวันนี้เจอกับเพชรนำโชคออสตึกแดงหรือเพชรนำโชคสจโต้งปาจีนนี่ผมมองว่าเป็นมวยถูกคู่เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรนำโชคสจโต้งปาจีนกันบ้างนะครับฟอร์มหลังก็ไปชนะคะแนน ย่างนำสทเหี่ยวบางแสนเมื่อ 21 ธันวาคม 2562 ที่ลุมพินีแพ้น็อกเพชรลุ่งเพชรเจริญในยกที่ 4 ที่ลุมพินี แล้วก็แพ้คะแนนฟ้าวิเศษสอรักชาติ เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2563 ที่จังหวัดนนทบุรี แล้วก็ไปชนะคะแนนไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างเมื่อวันที่ 13 กันยายน 2563 ที่จังหวัดนนทบุรี แล้วก็ล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนเพชรอรุณกบวัสดุพันธ์ภูเก็ต เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2563 ที่จังหวัดนนทบุรีครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรนำโชคสจโต้งปราจีนนะครับ ครับสำหรับมวยคู่ที่ 2 ในรายการวันนี้ ผมออกไปที่ทางด้านเพชรนำโชคสจโต้งปราจีน หรือเพชรนำโชคออสตึกแดงนะครับซ้อมที่ค่ายสจารุวรรณที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ โดยมีเสี่ยแชมป์สจารุวรรณครับดูแลอย่างใกล้ชิดบำรุงดีบำรุงถึงนะครับ มวยคู่นี้ผมมองว่าเพชรนำโชคนี้ จะได้ลูกเก๋ากว่านะครับ เป็นมวยซ้ายเปิดเกมเตะเจาะยางต่อยครับหมัดซ้ายแรงครับหลักเหลี่ยมดีเก่าเก๋าเกม วันนี้ผมมองว่าน่าจะเฉือนเข้าป้ายไปได้นะครับ คู่ที่ 2 ในรายการผมออกไปที่ทางด้าน เพชรนำโชคสจโต้งปาจีนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคู่ที่ 3 ในรายการกันต่อเลยนะครับ ซึ่งเป็นคู่รองในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้าน ยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะ หรือทีเด็ด99 หรืออแสงทวี นักชกจากเมืองเกินร้อยนะครับ เมืองร้อยเอ็ดครับ วันนี้เจอทางด้านเฟอร์รารี่แฟร์เทคหรือเฟอร์รารี่จักรยานมวยไทย หรือเพชรสิงห์ขอนปออินเตอร์นะครับ ก็ชกกันที่พิกัด 140 ปอนด์ครับสูงใหญ่ยาวที่เฟอร์รารี่อาวุธหนักอาวุธแรงเตี้ยลำบึกอยู่ที่ทางด้านยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะกันก่อนกันเลยนะครับ ก็แพ้คะแนนก้าวหน้าพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเมื่อวันที่15 กรกฎาคม 2563 ที่ราชดำเนิน แล้วก็แพ้คะแนนลุ่งกิจบอลุ่งโลดเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2563 ที่ราชดำเนิน แล้วก็แพ้คะแนนตะเภาแก้วสิงห์มาวินเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2563 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ ล่าสุดชนะคะแนนเสกสรรอขวัญเมืองเมื่อ 17 พฤศจิกายน 2563 ที่เซ็นทรัลโคราชครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเฟอร์รารี่แฟร์เทคหรือจักรยานมวยไทยกันบ้างนะครับ ก็เป็นมวยสูงยาวเข่าดีนะครับซ้อมที่ค่ายแฟร์เทคนะครับ ฟอร์มหลังก็ชนะคะแนนมหาเดชพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2562 ที่สุราษฎร์ธานี แล้วก็ชนะคะแนนชาโดสวนอาหารปีกไม้เมื่อวันที่ 13 กันยายน 2562 ที่สุราษฎร์ธานี แพ้คะแนนเมืองไทยคลองสวนภูรีสอร์ทเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 262 ที่บุรีรัมย์แล้วก็มาชนะคะแนนทักษิณเล็กสิทธิ์ประกายฟ้าเมื่อวันที่ 10 มกราคม 2563 ที่ลุมพินีนะครับ ก็ มาชนะคะแนนเมืองไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเมื่อที่ 9 กุมภาพันธ์ 2563 ที่นครศรีธรรมราช ล่าสุดนะครับก็ชนะคะแนนทักษิณเล็กสจเปียกอุทัยเมื่อที่ 13 ธันวาคม 2563 ที่วิกหมอชิดแบบชูสวนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้ทัศนวิเคราะห์วิจารณ์ป.หนุ่ยให้ใคร แต่ที่แน่ๆ ผมออกไปที่เฟอร์รารี่จักรยานมวยไทยหรือเฟอร์รารี่แฟร์เทคนะครับสูงใหญ่ยาววันนี้อาศัยความใหญ่เป็นประโยชน์จัดไปให้เสียครับ มาถึงคู่ที่ 4 ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการชิงชนะเลิศมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 20 ระหว่างฉลามเสือนายกเอท่าศาลานะครับวันนี้เจอทางด้านป่าพิภพเอราวัณหรือสอศักดิ์มณีนะครับชกกันที่พิกัด 122 ปอนด์นะครับมวยคู่นี้วันนี้ใครจะเป็นหมู่หรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับเมื่อเช้านี้ฉลามเสือนายกเอท่าศาลาชั่งน้ำหนักได้ 122.3 ลดไปจุด3นะครับส่วนป่าพิภพเอราวัณชั่งน้ำหนักได้ 122.4 ลดไปจุด4ครับนี่ก็คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการชกของทางด้านฉลามเสือนายกเอท่าศาลาหรือฉลามขาวอบตสาโรจน์กันบ้างนะครับเป็นมวยจากนครศรีธรรมราชนะครับซ้อมที่ค่ายสอโชคมีชัยอยู่กับเสี่ยตู่นะครับดูแลอย่างใกล้ชิด สูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมสาดแทงวันนี้อาศัยเข่าบูดูดันครับวันนี้จะตีได้หรือไม่ต้องติดตามนะครับฟอร์มหลังก็ชนะคะแนนขาวสดศิษย์สารวัตรเสือวันที่ 9 สิงหาคม 2563ที่วิกหมอชิดชนะ TKO 4 บัลลังก์ทรัพย์สอสละชีพเมื่อวันที่ 13 กันยายน 2563 ที่วิกหมอชิดแพ้คะแนนดาบดำปตททองทวีเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2563 ที่วิกหมอชิดแล้วก็มาชนะคะแนนเดโชเล็กปอบริลักษ์เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2563 ที่วิกหมอชิดแล้วก็มาชนะคะแนนบาปดำปตททองทวีเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 2563 ที่วิกหมอชิดแล้วก็ล่าสุดมาชนะคะแนนเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2563 ที่วิกหมอชิดนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านป่าพิภพเอราวัณกันบ้างนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเล่ห์เหลี่ยมดีครับแพรวพราวครับแต่ว่าเสียเปรียบรูปร่างหน่อยหนึ่งครับตั้งหลักสู้และออกอาวุธแม่นยำครับมวยตัวนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับฟอร์มหลังก็ไปชนะน็อกเพชรชัยนาทหมูปิ้งอร่อยจุงเบยเมื่อวันที่ 15 กันยายน 2562 ที่จังหวัดนนทบุรีและชนะคะแนนหยกมังกร XCD ทานสปอร์ตเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2562 ที่จังหวัดนนทบุรีแพ้คะแนนเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงเมื่อวันที่ 4 มกราคม 2563 ที่ลุมพินีแล้วก็ชนะคะแนนเพชรพลังชัยสพจน์กิจชัยเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2563 ที่วิกหมอชิดแบบพลิกล็อกนะครับแล้วก็มาชนะน็อกเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงในยกที่ 3 เมื่อที่ 2 สิงหาคม 2563 ที่วิกหมอชิดนะครับแล้วก็มาชนะคะแนนเดโชเล็กปอบริลักษ์วันที่ 25 ตุลาคม 2563 ที่วิกหมอชิดแล้วก็มาชนะคะแนนดาบดำปตททองทวีเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2563 ที่วิกหมอชิต แล้วก็มาชนะคะแนนฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2563 ที่วิกหมอชิตครับนี่ก็คือฟอร์มหลัง ของทางด้าน มวยฝีมือดีครับปราบพิภพเอราวัณครับเด็กสร้างของบังลีนะครับร้อยตำรวจ โท กิติศักดิ์มูดอนะครับตอนนี้น่าจะติด ร้อยตำรวจเอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเป็นผู้กองกิติศักดิ์มูดอเป็นที่เรียบร้อยแน่นอนครับครับมวยคู่นี้นะครับซึ่งเป็นคู่ชิงชนะเลิศมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 20 นะครับผมมองไว้ไปที่ทางด้านปราบพิภพเอราวัณนะครับเป็นมวยเจ้าเล่ห์ครับเหลี่ยมตัวดีครับนอกได้ในมีครับตีหัวเข้าบ้านไม่ยอมปะทะไม่ยอมแลกแต่อาศัยฝีมือหลักเหลี่ยม แล้วก็ความคล่องตัวดีกว่าแพรวพราววันนี้น่าจะเฉือนเข้าวินเอาแชมป์ปูนเสือตัวที่ 20 กลับบ้านได้นะครับคู่ที่ 4 ในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านปราบพิภพเอราวัณนะครับขอให้ท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ